เจริญสุขเจริญพรสวัสดีญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ผู้ใฝ่ในศีลใฝ่ในธรรมใฝ่ในบุญใฝ่ในกุศล โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ โอกาสนี้อาตมาภาพก็จะนำเรื่องของทัศชาติชาดกเรื่องพระเตมีผู้ยิ่งด้วยเนกขมรมี มาให้ฟังกันต่อมาฟังกันตอนที่ยี่สิบสองอยู่ จากนั้นก็ทรงมีพระราชดำรัสสั่งให้ เปิดท้องพระคลังทั้งหมด และให้จารึกแผ่นทองคำติดไว้ณเสาท้องพระโรงว่า ผู้ใดต้องการทรัพย์สมบัติเงินทองของมีค่าก็จงมาขนออกไปจากท้องพระคลังหลวงนั้นเถิด เรื่องพระเตมีนะ ในตอนที่ยี่สิบสอง จากตอนที่แล้ว พระเตมีราช ฤาษีถูกพระราชบิดาเชื้อเชิญให้เสด็จกลับพระนครเพื่อครองราชย์ เนี่ยมาพูดกันตอนตอนที่ยี่สิบสองก่อน โดยทรงให้เหตุผลว่า พระราชกุมารยังเป็นหนุ่มอย่าเพิ่งออกบวชเลยจึงถวายพระพรว่าบุคคลผู้ จะบวชเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ควรจะบวชเสียตั้ง เสียแต่ยังหนุ่ม เพราะนักปราชญ์ทั้งหลายสรรเสริญการบรรพชาของคนหนุ่ม อีกอย่างหนึ่ง ฐานะกษัตริย์ที่พระองค์จะพระราชทานให้นั้นเป็นเหตุให้ตั้ง ก่ออกุศลกรรมมากมาย แม้ในอดีตชาติที่ผ่านมา อาตมาภาพก็เคยเป็นกษัตริย์ได้ครองราชสมบัติอยู่ยี่สิบปี แต่กลับต้องเสวยสุขเวทนา เสวยทุกขเวทนาในนรกถึง แปดหมื่น ปี อาตมาภาพมองเห็นภัยที่จะต้องตกนรกจึงประสงค์จะออกบวชเพื่อให้พ้นจากทุกภัยเหล่านั้น พระราชาได้ทรงสดับธรรมที่พระเตมีราช ฤาษีแสดงตามลำดับ ก็ทรงมีพระราชหฤทัยน้อมไปในการบรรพชา ทรงดำริว่าเราจะบวชเสียแต่ในบัดนี้จะไม่ขอกลับพระนครอีก แต่ก็ทรงเป็นห่วงพระโอรสว่ายังหนุ่มควรที่จะกลับไปครองราชย์เสียก่อน ต่อเมื่อเจริญด้วยบุตรธิดาแล้วจึงค่อยบรรพชาในภายหลัง ทรงดำริเช่นนี้แล้วจึงตรัสเชื้อเชิญพระเตมีราชฤาษีอีกว่า พ่อขอมอบราชสมบัติของตระกูลกับทั้งสนมนารีตลอดถึงราชนิเวศให้แก่เจ้า ขอเจ้าจงกลับไปสืบราชสมบัติมีพระ ชายาเสียก่อนเมื่อเจริญด้วยบุตรธิดาแล้วจึงค่อยบวชในภายหลัง ลูกยังหนุ่มอยู่จะรีบบวชไปทำไม พระเตมีราชฤาษีจึงตรัสอธิบายเพิ่มเติมว่า มหาบพิตร พระองค์อย่าทรงเชื้อเชิญเอา เชื้อเชิญอาตมาภาพด้วยพระราชสมบัติเลย เพราะบางคราวสม เพราะบางคราวทรัพย์สมบัติก็พลัดพรากจากเราไปก่อน บางทีเราก็พลัดพรากจากทรัพย์นั้นไปก่อน ธรรมดาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาแล้วล้วนแต่จะต้องตายเปรียบเสมือนผลไม้แก่ก็ต้องหล่น คนเราเห็นกันในเวลาเช้าแต่ถึงเวลาเย็นตายจากกันก็มี บางทีเห็นกันในเวลาเย็นแต่ถึงเวลาเช้าต้องมาตายจากก็มี พระเจ้ากาสิกราชทรงทราบว่าพระราชโอรสไม่มีเยื่อใยในราชสมบัติแม้เพียงนิด จึงทรงตัดอาลัยในราชบัลลังก์มีพระประสงค์ที่จะทรงออกผนวชอย่างแน่วแน่ จึงมีรับสั่งให้ตีฆ้องป่าวประกาศไปทั่วพระนครว่า ผู้ใดมีความศรัทธา เลื่อมใสใครจะบวชตามพระเตมีราชกุมาร ก็ขอจงบวชเถิด จากนั้นก็ทรงมีพระราชดำรัส สั่งให้เปิดท้องพระคลังทั้งหมดและให้จารึกแผ่นทองคำติดไว้ณเสาท้องพระโรงว่า ผู้ใดต้องการทรัพย์สมบัติเงินทองของมีค่าจงมาขนเอาไปจากท้องพระคลังหลวงเถิดนั้นเถิด แต่ก็ปรากฏว่ามิได้มีใครต้องการพระราชทรัพย์นั้นแต่อย่างใด ในทางตรงกันข้ามชาวเมืองกลับพากันทิ้งบ้านทิ้งเมืองชักชวนกันไปสู่สำนักของพระเตมีราชกุมาร กันเป็นจำนวนมาก ในเวลานั้นความอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นพระเจ้ากาสิกราชและพระอัครมเหสีได้นำเหล่าเสนาอำมาตย์ ข้าราชบริพารและมหาชนชาวเมืองพาราณสีที่ติดตามมา พาออกบวชเป็นฤาษีฤาษีนีกันทั้งหมด สถานที่ซึ่งท้าวสักกะเทวราชทรงประทานให้ ทั้งหมดมีพื้นที่ประมาณหนึ่งโยชน์เป็นพื้นที่ซึ่งมีป่าไม้ ออกดอกออกผลไม่จำกัดฤดูกาลจึงเต็มไปด้วยหมู่ฤาษี ฝ่ายพระโพธิสัตว์ได้จัดให้เหล่าฤาษีนี ที่เป็นนักบวชหญิงได้สร้างอาสมอาศัยอยู่ตอนกลางของป่านั้น ให้เหล่าฤาษีนักบวชชายสร้างอาสมอยู่รอบนอก เมื่อคราวที่ฤาษีหรือฤาษีนีเหล่าใดเกิดนึกคิดในเรื่องกามหรือเรื่องพยาบาท พระเตมีราชฤาษีก็จะประทับนั่งบนอากาศประทานพระโอวาทให้แก่ ฤาษีและฤาษีนีเหล่านั้น เมื่อพวกเขากระทำตามพระโอวาทของพระโพธิสัตว์ต่างก็ได้สำเร็จอภิญญาห้าสมาบัติแปดตามกำลังแห่งความเพียร ส่วนพระนครพาราณสี เมื่อไรพระราชาและรัชทายาทสืบราชบัลลังก์ก็ต้องกลายเป็นเมืองร้างในที่สุด จะเหลือก็แต่เพียงเด็กคนแก่ชรา และพวกนักเลงสุราที่ยังคง ตกอยู่ในความประมาทจึงไม่ปรารถนาที่จะออกบวชตามพระเตมีราชฤาษี ในเวลานั้นท้าวสามนตราสามนตราตราช คือสามนตราชเนี่ยกษัตริย์ที่ครองนครใกล้เคียงกันพระองค์หนึ่ง เมื่อได้ทราบว่าพระเจ้ากาสิกราชละราชสมบัติเสด็จออกผนวดในป่า และแม้เหล่าอำมาตย์ราชมนตรีและพระสงฆ์นิกรต่างก็บวชตามพระองค์มากมาย จึงได้ยกกองทัพเร่งรุดเข้ามาประชิดพระนคร ด้วยทรงหมายจะยึดเอาพระนครพาราณสีไว้ในครอบครอง แต่ครั้นมาถึงก็พบว่าพระนครพาราณสีซึ่ง แต่ก่อนเคยรุ่งเรืองนั้นมาบัดนี้กลายเป็นเมืองร้างไปเสียแล้ว พระเจ้าสามันตราช รีบเสด็จขึ้นสู่ปราสาทราชนิเวศทอดพระเนตรดูกองรัตนะอันเลอค่า ซึ่งถูกทอดทิ้งไว้โดยปราศจากผู้คนเหลียวแล ก็ยิ่งทรงฉงนพระทัยยิ่งนักทรงดำริว่าน่าจะมีภัยเพราะทรัพย์นี้กระมัง ดำริดังนี้แล้วจึงให้เรียกพวกนักเลงสุรามาเข้าเฝ้าแล้วตรัสถามว่า ภัยบังเกิดขึ้นแก่เจ้าเหนือหัวพระมเหสีและพระโอรสของพวกท่านหรือ พวกนักเลงสุราจึงกราบทูลว่าไม่มีภัยอะไรเลยพระเจ้าข้า พระองค์จึงตรัสซักว่าแล้วเพราะเหตุไรเล่าเธอเท่าเธอถึงได้ทอดทิ้งราชสมบัติไปเสียเช่นนี้ พวกนักเลงสุราก็ทูลเรื่องราวทั้งหมดให้ทรงทราบ ท้าวสามนตราราชอาเศร้าเท้าสา มนตราชจึงตรัสถามว่า ก็แล้วพระราชาของพวกท่านเสด็จออกไปทางไหนกันเล่า พวกนักเลงสุราก็พากันกราบทูลหนทางที่พระราชาของ ของตนเสด็จออกไป ท้าวสามนตราช และเหล่าเสนามหามาตย์จึงได้ยกไพร่พลติดตามไปยังชายป่านอกเมือง ครั้นเสด็จไปถึงอาสมของพระเตมีราชฤาษีก็ได้เห็นพระราชาพระราชินี และบรรดาเสนามาตย์ มุขมนตรีอีกทั้งปฐนิกรทั้งปวงต่างก็ประการทรงเพศเป็นฤาษีนี เป็นดาบส หรือเป็นดาบสสินี บำเพ็ญพร อยู่ในป่าเป็นจำนวนมาก เท่าเท่าสามนตราช จึงได้เข้าเฝ้าพระเตมีราชฤาษี ครั้นเท้าเธอได้ทรงสดับเหตุผลที่ทรงเสด็จออกผนวดและพระโอวาทจากพระเตมีราชฤาษีแล้ว ก็จึงบังเกิดความศรัทธาเลื่อมใสในที่สุดจึงได้ขอบวชอยู่ในสำนักของพระเตมียราชฤาษีพร้อมทั้งบริวาร ในสมัยต่อมา ได้มีกษัตริย์ต่างเมืองทรงทราบข่าวการเสด็จออกผนวดของพระเตมี ราชกุมาร จึงได้สละราชสมบัติทิ้งราชบัลลังก์ทั้งแก้วแหวนเงินทองให้เกลื่อนกลาดกลายเป็นของไร้ค่า ทรงนำข้าราชบริพารเสด็จออกผนวดอยู่ในสำนักพระเตมีราชฤาษี โดยทำนองนี้อีกถึงสามพระองค์ ส่วนช้างม้าที่ทรงขับขี่เป็นพาหนะเสด็จออกไปเมื่อไม่มีใครดูแลใช้สอยอีก ก็กลายเป็นช้างป่าม้าป่า แต่ก็เป็นสัตว์ ป่าที่คุ้นเคยเชื่องและมีใจเลื่อมใสในหมู่ฤาษีด้วยอำนาจจิตที่เลื่อมใสนั้น เมื่อสิ้นอายุขัยก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ทั้งหกชั้นตามกำลังแห่งความเลื่อมใสของตน เราไพรซึ่ง มีหมู่ฤาษีอาศัยอยู่แต่เดิมนั้นเมื่อมีเหล่ากษัตริย์และข้าราชบริพารออกบวชตามมากขึ้น จึงขยายกว้างใหญ่ออกไปอีกถึงสิบโยชน์กลายเป็นเมืองฤาษีที่เต็มไปด้วยเหล่าฤาษีนี ฤาษีและฤาษีนีและดาบส และดาบสดาบสินี ล้วนตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์บำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในป่าแห่งนั้นด้วยความสุขสำราญ ต่างได้รับ ผลของการปฏิบัติได้สำเร็จอภิญญาสมาบัติครั้นดับจิตก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลก พระบรมศาสดาครั้นตรัส เล่าเตมิยชาตินี้จบแล้วได้ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นที่เราสละราชสมบัติออกบวช แม้ในกาลก่อนเราก็ได้สละราชสมบัติออกบวชมาแล้ว ตรัสดังนี้แล้ว จึงทรงประกาศอริยสัจสี่และประชุมชาดกว่าเทพธิดาผู้สถิต อยู่ที่เศวตฉัตรในกาลนั้นได้มาเป็นภิกษุณีชื่อ อุบลวรรณาเถรีในบัดนี้ นายสุนันทสารถีมาเป็นพระสารีบุตรเถระ ท้าวสักกะมาเป็นพระอนุรุทธเถระ พระชนกและพระชนนีได้มาเป็น มหาราชสกุลข้าราชบริพารนอกจากนี้ได้มาเป็นพุทธบริษัท ส่วนพระเตมียราชกุมารผู้แสงทำเป็นใบ้ทำเป็นง่อยเปลี้ยคือเราตถาคตนี้แล เรื่องพระเตมีผู้ยิ่งด้วยเนกขัมมบารมีนี้เป็นเรื่องราว การบำเพ็ญเนกขัมมบารมีขั้นสูงสุดที่เรียกว่าปรมัตถบารมี ในชาติที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเกิดเป็นพระราชกุมารในชาตินั้นแม้พระองค์จะยังทรงพระเยาว์ แต่ก็ทรงมีพระหฤทัยแน่วแน่ที่จะเสด็จออกบรรพชา แม้ว่าจะต้องทนทุกข์ทรมานจาก บททดสอบที่ยากยิ่งเพียงใด และแม้ว่าพระองค์จะต้องรอคอยเป็นเวลายาวนานสักเพียงไหน แต่เพื่อที่จะบำเพ็ญเนกขัมมบารมีให้เต็มเปี่ยมพระองค์ก็ไม่ทรงละทิ้งขันติธรรม กระทั่งทรงออกผนวดได้สำเร็จ ทำให้เป็นที่เลื่อมใสของหมู่ญาติและชาวประชาจึงได้พากันออกบวช ตาม ท่านผู้มีบุญทั้งหลายท่านได้ ท่านใดที่ได้ติดตามประวัติการสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาติก่อนๆที่ได้นำมาเสนอมาตั้งแต่ต้น ก็ย่อมจะทราบดีว่าคนเราทุกคนที่เกิดมาล้วนมีเป้าหมายคือการสร้างบารมี เพื่ออะไรโยมเพื่อที่จะได้หลุดพ้นจากความทุกข์ที่เกิดจากการเวียนว่ายตายเกิด เพื่อเข้าถึงบรมสุขคือพระนิพพาน ไม่ว่าบุคคลนั้นปรารถนาเพื่อจะหลุดพ้นจากทุกข์ในฐานะใดคือต้องการจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า หรือเป็นพระอรหันตสาวกก็ตาม เมื่อหวังบุญบารมีอันไพบูลย์จึงควรต้องเข้มแข็งหนักแน่นมุ่งมั่นอยู่ในเป้าหมายที่ตนปรารถนา โดยที่จะไม่ยอมละทิ้งความตั้งใจเดิมไม่ว่าจะด้วยเหตุใด และการที่จะสร้างบารมีให้ได้ดีที่สุดนั้นควรต้องอยู่ในฐานะนักบวชเพราะเพศนักบวชเป็นอุดมเพศ ซึ่งมีความปลอดโปร่งมีโอกาสสว่างในการสร้างบารมีเพื่อบ่มอินทรีย์ของตนให้แก่รอบโดยเร็ว บุคคลใดที่ไม่มี บุคคลใดที่มีภาระทางครอบครัวเมื่อจะสร้างบารมีตามแบบอย่างพระโพธิสัตว์หรือตามอย่างบัณฑิตทั้งหลายที่ต้องการเพียงเพื่อความหลุดพ้นในฐานะพระอรหันตสาวก จึงควรต้องออกบวช ส่วนผู้ที่ภาระทางครอบครัวมีภาระทางครอบครัวและภาระทางสังคมที่ผูกพันเหนียวแน่นเสียแล้ว ก็ควรตั้งตนไว้ในทางที่ชอบคือมีศีลห้าบริสุทธิ์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขเว้นจากความลำเอียงด้วยอำนาจแห่งอคติสี่ ขวัญขวายสร้างมหาทานบารมีอย่างเต็มกำลัง เพราะทานบารมีนั้นเป็นอุปการะทั้งต่อมนุษย์ทั้งต่อเทวดาและเป็นอุปการะทั้งแก่บรรพชิตทั้งหลาย ดังนั้นถ้าเรารักตัวเองปรารถนาความเจริญก้าวหน้าอยากมีความสุขที่เพิ่มมากขึ้นไปตามลำดับ จึงต้องศึกษาประวัติการสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจในต้นแบบแห่งการดำเนินชีวิตที่ดีที่สุด อันจะนำไปสู่การปรับปรุงวิธีการดำเนินชีวิตของเราให้ถูกต้องดีงาม ซึ่งจะทำให้เราประสบความสำเร็จและมีความสุขยิ่งขึ้นไปตามลำดับจนกว่าจะหลุดพ้นจากทุกข์เข้าถึงบรมสุขอันเป็นอมตะคือพระนิพพาน เพราะเราคือผู้ออกแบบชีวิตของเราเอง มาฟังกันตอนที่สองตอนที่ตอนที่หนึ่งฟังไปแล้วตอนนี้ตัวมาฟังที่สองในในคลิปต่อไปนะ ฟังกลับไปกลับมานะขอเจริญพรติดตามกดไลค์กดแชร์ขอเจริญพรขอบคุณแล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญญาติโยมที่ติดตามด้วย ขอเจริญพร